เย็นใจเย็นๆหายใจลึกๆหายใจลึก
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมเพราะเขาบอกให้เราพูดดังๆก็กลัวว่าเสียงจะไม่ถึงทุกคนนะครับ
ๆโอเคโอเค อ่ะยังไงเตรียมตัวมานานมาก
เออ
เตรียมตัวมานานก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีแล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับทุกคนที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ครับ
อืม
เพราะเราตั้งใจทำมากๆเลยในแต่ละซีนในแต่ละฉาก
อืมอย่างเซตนี้เนี่ยทำไมก็ต้องเป็นแบบเอาคนใกล้ตัวมาเล่นหมดเลยคะพี่แดนมันควบคุมง่ายหรือว่ามันบังคับอะไรได้หรือยังไง
ก็ประเด็นแรก แน่ๆคือเรื่องของ character ที่ใช่มากๆอยู่แล้วเราเลือกทุกคนเดี๋ยวไปดูในหนังก็จะรู้ว่าทำไมเราถึงเลือกนักแสดง กลุ่มนี้
ค่ะ
นะครับสองก็คือ หนังมันต้องการเคมีบางอย่างในการที่จะแบบเล่นด้วยกันบางทีแบบว่าคนที่แบบไม่รู้จักกันเลยหรือไม่รู้ทางกันอ่ะเวลามาเล่นด้วยกันมันจะแบบขัดขัดเขินเขินติดติดขัดขัดหน่อยนะครับแต่หนังเราต้องการแบบว่าความอบอุ่นลื่นไหลนะครับตอนนี้ก็ไหลไหลจริงๆ
smooth อ่า ไหลยาวเลยทีนี้
ไหลยาวเลย
เออ
ควบคุมยากไหมคะแต่ละคน
เลยนะฮะ
ควบคุมยากไหมแต่ละคน
เออ
โอ้ยไม่ยากครับง่ายครับ
เชื่อฟังจะตาย
เชื่อฟังจะตายนะฮะ
ครับ
<laughs> เถียงนิดหน่อยแต่เราก็ไม่สู้อยู่แล้ว
ผมไม่เคยเถียงเลยนะ
อ๋อครับพี่ครับผม
ก็ไม่ให้พูดอะเถียงไงอะ
เอ้
จะให้
พี่อะคนเดียวเลยที่ทุกคนกลัวกัน
ก็พี่
ไปเรียกบารมีมาเรียก
หมด
ก็โตแล้วด้วย
ก็พี่เป็นคนกุมความลับของเรื่องอ่ะพี่ก็พูดเยอะไม่ได้
ใช่
โอ้โห
ใช่ใช่
เดี๋ยวเคาะประตูบ้านทั้งคืนเลยนะคืนนี้
ตัวละครลับตัวละครลับ
เหรอครับเอาผมไปขี้ก่อนได้ไหมฮะ
เฮ้ยใจเย็น
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเอาพี่เต่ามาแกล้งใช่ไหมพี่แดน
โอ้โหเดี๋ยวต่อยเลย
เฮ้ย
ใจเย็นดิ
ใจเย็นใจเย็น
พี่
กู
พี่
เออ
ไม่เยอะเลยไม่เยอะอยู่
ใจเย็นดิ ไม่เยอะ
กูไม่ได้อยู่
เอาเยอะเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่ะ เอาพี่เต่ามาแกล้งไหมฮะไม่มีบทพูด
ไม่ครับไม่
ไม่ครับไปดูนะครับว่า
ต้องดู
ต้องดูต้องดู
มีเหตุและผลจริงๆนะฮะ
ทีนี้นักแสดงหลายคนบอกว่าการถ่ายทำตรงนี้เป็นไปด้วยความแบบยากลำบากมาก
เออ
ใช่ค่ะ
ยังไงน้องแพท
แต่ละคนลองพูด
แมตตี้ก่อน
ก็อย่างของแพทอย่างที่บอกในบนเวทีอะคือเราถ่ายกลางคืนหมดเลยค่ะมันก็เลยแบบมีปัญหาเรื่องการง่วงเนี่ยอันดับหนึ่งแล้วก็ตรงที่ถ่ายอะคือแบบ
ครับ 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 ผมชอบจริงๆครับ
ยุงก็เยอะ แล้วที่ก็แบบว่าหาห้องน้ำก็ยากสำหรับผู้หญิง
หาเรื่องกันง่วง
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะไหนจะเรื่องของสโมกอีก
ถึงต้องตบไหล่พี่แดนเลย พี่วินต้องตบไหล่พี่แดนเลย
ใช่คือเรื่องนี้เอาจะบอกว่าตั้งแต่แพทถ่ายมาค่ะเรื่องนี้ยากสุด
ยากสุดในชีวิตเลย
ตั้งแต่ทำงานมา
ครับ
เป็นเรื่องเดียวและเรื่องสุดท้ายทำกับพี่แดนไหม
ใช่ เรื่องเดียวแล้ว
หรือพอแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยเราก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ก็อย่าชมดิ
ถามดูไงว่า
นี่ถ้าไม่พอใจเลยบอกพี่นะ
เอาเยอะเหรอ
พี่อยากตบมานานแล้ว
เราเรื่องอีกแล้วเนี่ย
พี่อยากตบมานานแล้ว
ใจเย็นพี่
เขากำลังจะดีๆกันอยู่ก็อะไรไม่รู้
ใจเย็น
อ่ะต่อเลยลูก
ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยแบบยากมากแล้วคือเรื่องเนี้ยก็คือมีแบบ
นั่นแหละ
เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเยอะมากค่ะคืออย่างที่บอกคือถ้าเกิดเข้าไปดูแล้วอ่ะไม่มีเวลาให้พักแน่นอน
ครับ
อ่าพี่บีมล่ะคะเรื่องนี้
ใช่
ครับผม
วิบากกรรมไหม
เรื่องนี้ก็
เนี่ย
วิบากกรรมของผมเหมือนกันเพราะว่าผม
เราก็อย่างนี้อีกแล้ว น่าตบมากเลย
ต้องดิวกับหลายๆอย่างกันครับคือทุกคนก็คงจะรู้กันนะครับผมในวงการ
เออ
ดิวใครครับดิวครับ
ภาพยนตร์คือ ดิวกับเนี่ยครับสิ่งปัญหาขอบคุณมากน้อง
ปัญหา อ๋อ พี่ผมพยายามช่วย
ทำไมพี่เต๋าเข้ามาแล้วเราดูแบบเก่งๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
จริงๆผมตื่นเต้นมากเลยพี่เขาอยู่เนี่ย
<laughs> ผมหรือบารมีครับ
ก็คือสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงครับเรื่องนี้ก็คือเรา
ครับ โอ้สัตว์นี่ใครพี่เหรอครับ
สัตว์คือควายครับพี่
อ๋อโอเคครับ
ไม่ได้ว่าพี่นะครับ
ใจเย็นนะ
คือ
เดี๋ยวไม่ได้ดูเดี๋ยวไม่ดูหนัง
เดี๋ยวไปดูในหนังเดี๋ยวก็จะรู้ครับผมแต่ว่าก็คือต้องดิวเยอะแล้วก็คือเด็กเนี่ยอยู่กับผมตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เราต้องดิวแบบ
ซึ่งเมื่อกี้เห็นไปบนเวทีแล้วนะครับว่าน้องไร้การควบคุมประมาณนึงแล้วพี่บีมก็ต้องอยู่กับน้องตลอด
มากๆ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
เออ
ยากอยู่
ก็คือจะดีดตลอดเวลาแต่ผมต้องอุ้มเขาด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
พี่เต๋าเป็นไง
พี่เต๋าเสร็จแล้วฮะ
ตอบเป็นไง
ครับ
ก็เป็นผีเรื่องแรกครับในชีวิตเลย
เฮ้ยเขาเล่นรู้เลยอ่ะเล่นผีเหรอ
เฮ้ยรู้แล้ว
เฮ้ยพี่
ตัวอย่างนี่เหรอ
ตัวอย่างมีแล้วตัวอย่างมีแล้ว
ตัวอย่างมีแล้วพ่อ
โอ้พอดีไม่ได้อยู่ในโซเชียล
อ๋อ อ๋อ
กลัวมีเรื่องก็เลยไม่ได้เล่น
อ๋อ
ก็ เป็นบทบาท ที่ท้าทายมากครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์มีสลิงแต่งเอฟเฟกต์นี่คือแบบก็3 ชั่วโมงแล้วแล้วก็ถ่ายก็ ยากมากแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ โอ้โห ก็คือแบบ
ยากอ่ะยาก
ยากยากอะคือยากอะยากอะครับยากยากอะก็ท้าทายฮะ
พี่
แต่สนุกใช่ไหม
สนุกมาก
โอ้
สนุกมากครับสนุกมากสนุกมากครับ
เห็นมันมีถามตลอดว่าพี่แดนเมื่อไหร่เสร็จครับพี่ อ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
อ่ะ เอาพ่อเต๋าบ้างผ่านประสบการณ์เล่นหนังอะไรเรื่องมากเรื่องนี้นี่แบบทำไมต้องไปดูในโรงค่ะนะคะพ่อ
เอาไม่ดูในโรงดูที่ไหนอ่ะ
เออ
ดู YouTube เหรอ
ทำไมต้องไปดูไงพ่อ
เธอจะเอายังไง
พ่อจะใจเย็น
เขาหาไว้ทะเลาะกันจริงอีก
ไม่บรรยากาศมันดูมาคู่ขึ้นเรื่อย
ต้องไปดูในโรงครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ร้อนๆป่ะ
ไม่ใช่อันนี้การแสดง
เขาก็จริงว่าทะเลาะกันจริง
ๆอ๋อการแสดงเหรอพี่
การแสดง
โอเคครับ
ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วนะครับช่วงโควิดเนี่ย2 ปีเป็นเรื่องเป็นราวนะ
นี่
อันนี้ของจริงของจริง
เรื่องเราชอบพี่เอาแบบนี้เอาแบบนี้
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าโรงหนังน้อยมากนะครับแล้ววันนี้จริงๆเราต้องขอบคุณแดนเพราะว่าเขาทำหนังมาจากตัวเขานะครับเขาเขียนบทเองกำกับเองแล้วเขาอยากได้ที่ character ที่มันใช่คนนี้ต้องเป็นอย่างนี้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 คือผมเชื่อว่าจริงๆแล้วในการแสดงของแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีเหลี่ยมมีมุมของตัวแสดงนั้นๆมันต้องมาจากผู้กำกับนะครับแล้ววันนี้คือพอมันปลดล็อก ของโควิดแล้วเนี่ยทุกคนสามารถเข้าโรงหนังหมดโอเคสบายใจขึ้นทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าอรรถรสในการดูหนังโรงนะครับในโรงภาพยนตร์เนี่ยผมว่ามันสุดยอดกว่าที่คุณจะดูอยู่ที่บ้าน
เชิด
คุณต้องดูในโรงครับ
อุตสาหกรรมหนังไทยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังกลับมาหลายเรื่องเลย
พูดดีนะเนี่ย
เนี่ยโยนให้ดีแล้วไงโยนให้ดีพ่อฝากเลยสิอุตสาหกรรม
แบบนี้พี่อยากได้แบบนี้เยอะๆ
ครับ ก็มาดูกันเยอะๆครับ นะครับพวกผมจะได้เล่นเยอะๆ
ครับผม
อ่ะพี่แดน
ครับ
ทำแบบหลายหน้าที่เลยเรื่องนี้ฝ
เขาดีจริงเขาดีจ
ครับ
ากเลยค่ะ
ริง
ครับ
ว่าจะเข้าโรงเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ก็เข้าลง 13 กรกฎาคมนี้นะครับผมก็หน้าที่ของพวกเราคนบันเทิงนะครับคนทำงาน
ครับ ครับ
ก็เป้าหมายเดียวก็คือการสร้างชิ้นงานที่มอบความสุขให้ทุกคน
ครับ
ก็หวังว่าทุกๆคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับจะเข้าไปรับความสุขจากพวกเรากันนะครับก็ 13 กรกฎาคมนี้ทวงคืนนะครับผมขอบคุณครับ